เออ แล้วมาหาเสาเอาลงมา เออ หวยลาว หวย ตัวกับสองตัวมันก็ได้ถึง 2,000 บาทเลยนะ มันออกมาสอง
วันแล้วครับนี่ ต้องยืนเฉียงๆ นั่นนะ แต่นั่นเดี๋ยวอันนั้นวันตี้ลูกสาวหาตี้เปิ้นมารวมเดี๋ยว
งาม
พวงมาลัยเนี่ยก็บน
พวงมาลัยอยู่บนนู่นล่ะ
ถ่ายบนลงมาได้ลุ่มนี่เนี่ย เออ นั่น
สุดยอดของเปิ้นหั่นเนาะ
จ้าไป
เออ สายแล้ว
อย่างนั้น แล้วหันดู
เดี๋ยวไปตัดเอา
เนี่ยเนาะ
ไปเด้อ นี่เด้อ นี่เด้อ
นี่ โอ้ ลืมกดเนาะ โอ้
เดี๋ยวมันจะเป็น 18 นะ 18
จากแม่ธรณี ฝากแผ่นดินนี้ให้เรามั่นคงเจริญรุ่งเรือง นะโยมนะ เป็นฤกษ์ดี ฤกษ์มงคล
ทำพิธีนะครับ ตั้งเสาเอก มัน ครับ สองกูบา
งามอาจารย์
พวงมาลัยเหลือกระบน
พวงมาลัยอยู่บนนู่นล่ะ แล้วหันดู
เดี๋ยวไปตัดเอา
เนี่ยเนาะ
ไปเด้อ นี้เด้อ นี้เด้อ
นี่